สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมครับที่ทีมฮุนไดของน้องสองนะครับปาดทีมพิงค์สไปเดอร์ฮึงกุ๊กของกัปตันคิมนะครับสามต่อสองเซตครับทำให้เกมเกมนี้ครับฮุนไดกุมความได้เปรียบไปแล้วนะครับในการชนะหนึ่งนัดไปแล้วในรอบชิงชนะเลิศของโคโววีลีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมวันนี้เป็นเกมที่ดราม่าสุดๆครับเพื่อนๆโอ้โหพลิกไปพลิกมาจนสุดท้ายครับเป็นทางฝั่งฮุนไดครับสามารถเอาชนะทางด้านฮึงกุ๊กไปได้สามต่อสองเซตครับและรายละเอียดในเกมจะเป็นอย่างไรสถิติในเกมจะเป็นอย่างไรน้องสองครับทำผลงานได้ดีแค่ไหนวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเกมนี้บอกได้เลยว่าแฟนๆฮุนไดแฮปปี้สุดๆนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้โคโววีลีกเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและกติกาการแข่งขันเนี่ยก็คือสามในห้านะครับชนะสามแมตช์ในห้าแมตช์นะครับถ้าทีมไหนถึงสามก่อนก็คว้าแชมป์ไปได้เลยนะครับสำหรับโคโววีลีกเนาะถือว่าแข่งขันกันในรอบชิงชนะเลิศดุเดือดพอสมควรครับห้าแมตช์แต่ต้องบอกเลยว่าแมตช์แรกก็ดุเดือดแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหการเจอกันระหว่างฮุนไดกับฮึงกุ๊กวันนี้เฉือนกันไปครับสามต่อสองเซตนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองนะครับเป็นทางฝั่งของฮึงกุ๊กเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะฮุนไดไปยี่สิบห้าต่อสิบแปดและยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะครับโอ้โหสองเซตแรกต้องบอกว่าฮุนไดเครื่องไม่เดินเลยครับเพื่อนๆเครื่องเนี่ยแบบว่าไม่ร้อนเลยอ่ะเอาง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความผิดพลาดเกมบล็อกนะครับสู้ทางฝั่งของฮึงกุ๊กไม่ได้เลยฮึงกุ๊กดูมีความลงตัวมากกว่านะครับในสองเซตแรกนะครับอันนี้อาจจะด้วยความที่เขาเนี่ยเจอกับเลสปาร์คมานะก็คือเจอมาสามแมตช์พอมาแมตช์นี้เนี่ยในเรื่องของระบบเนี่ยพวกเขาเข้าที่กันแล้วนะครับส่วนฮุนไดนะครับพักไปนานเพื่อนๆในเรื่องของการเข้าขารู้ใจอาจจะโดนทิ้งช่วงไปหน่อยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลากันสักนิดนึงนะครับทำให้สองเซตแรกเนี่ยยังจูนกันไม่ติดครับและความผิดพลาดก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับฮุนไดแล้วก็เป็นฮึงกุ๊กเองเนี่ยที่สามารถเอาชนะฮุนไดไปได้ในสองเซตแรกนะครับยี่สิบห้าต่อสิบแปดและยี่สิบห้าต่อสิบสี่เซตที่สามครับอันนี้เซตนี้ยกมองว่าเป็นเซตที่เป็นจุดเปลี่ยนของทางด้านฮุนไดเลยนะครับเพราะว่าฮุนไดเนี่ยสามารถพลิกกลับมาชนะได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับซึ่งแน่นอนครับในเกมเกมนี้เนี่ยโอ๊กมองว่า key player หลักๆนะครับก็มีน้องสองกับโมมาที่ช่วยกันเล่นได้ดีมากๆนะครับในเซตที่สามคนอื่นๆครับก็ขึ้นมาช่วยกันเล่นได้ดีเหมือนกันครับเราจะได้เห็นทีมเวิร์กของฮุนไดเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ feeling นะครับเขาเรียกว่าบรรยากาศภายในทีมดูดีขึ้นในเซตที่สามนี้นะครับสุดท้ายทุกคนช่วยกันครับพลิกกลับมาชนะได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบและเซตที่สี่ก็เป็นเช่นเดียวกันครับฮุนไดเครื่องติดแล้วเพื่อนๆเหมือนเครื่องดีเซลอะครับเพื่อนๆอาจจะใช้เวลาในการเครื่องร้อนช้าไปสักนิดนึงแต่ยังร้อนเร็วทันครับดีไม่โดนสามต่อศูนย์เซตก่อนกลับมาได้ในเซตที่สี่นะครับก็สามารถเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเช่นเดียวกับเซตที่สามนะครับและเซตที่ห้าครับเป็นเซตตัดสินซึ่งต้องบอกว่าเซตเนี้ย กดดันมากๆเพื่อนๆเพราะว่าตั้งแต่ต้นเซตนะครับยันจะท้ายๆเซตเลยเนี่ยเป็นทางฝั่งของฮุนกุ๊กนะครับ นำมาโดยตลอดครับ นำมาโดยตลอดนำมายาวๆจนถึงแต้ม สิบเอ็ด สิบสอง เลยครับฮุนไดถึงจะสามารถแซงได้แล้วในจังหวะที่แซงเนี่ยก็มีทางจังหวะที่ฮึงกุ๊กไปถึง match point ได้ด้วยนะครับแต่พวกเขาไม่สามารถตีปิดเกมได้จนสุดท้ายครับเป็นฮุนไดของเราครับสามารถเอาชนะไปได้ในเซตที่ห้านะครับ สิบหกต่อสิบสี่ แล้วทำให้ฮุนไดสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซตครับเพื่อนๆซึ่งถ้าจะให้ดูในสถิตินะครับก็สถิติมากางให้เพื่อนๆดูนะครับต้องบอกเลยว่าฮุนไดครับดูดีกว่าในเรื่องของเกมการโจมตีนะครับโดยฮุนไดเนี่ยโจมตีไปหกสิบสี่ฮึงกุ๊กโจมตีไปห้าสิบแปดนะครับการบล็อกครับอันนี้ฮึงกุ๊กดูดีกว่านะครับฮึงกุ๊กบล็อกไปสิบเก้าฮุนไดบล็อกไปสิบนะครับแล้วการเสิร์ฟ ace นะครับเป็นฮึงกุ๊กเสิร์ฟ ace ไปห้าฮุนไดเสิร์ฟ ace ไปสี่นะครับส่วนในเรื่องของอัตราการโจมตีนะครับก็คือความสำเร็จ สามสิบเก้าจุดสองหก เนาะส่วนฮึงกุ๊กครับอัตราความสำเร็จในการโจมตีเนี่ย สามสิบหกจุดสี่แปด นะครับส่วนในเรื่องของเกมรับเนี่ยครับเป็นทางฝั่งของฮุนไดดูดีกว่านะครับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮึงกุ๊กเนี่ย ยี่สิบห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ามีดีกันคนละอย่างนะครับแต่โอ๊กมองว่าทางฝั่งของฮุนไดวันนี้ครบเครื่องมากกว่านะครับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดครับของแต่ละทีมนะครับเป็นทางฝั่งของฮุนไดเนี่ยโมมาทำไปสามสิบเจ็ดแต้มนะครับอัตราความสำเร็จก็คือ สี่สิบจุดสี่แปด ส่วนกัปตันคิมครับทำไปยี่สิบสามแต้มนะครับอัตราความสำเร็จ สี่สิบสองจุดห้าห้า ส่วนในเรื่องของการบล็อกนะครับวันนี้ฮโยจินบล็อกไปห้าครั้งนะครับส่วนทางฝั่งของคิมซูจีเนี่ยบล็อกไปหกครั้งนะครับแล้วการเล่นเกมรับครับเพื่อนๆน้องสองครับดูดีที่สุดในทีมนะครับอัตราการเล่นเกมรับเนี่ยครับน้องสอง หกสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนฝั่งเขาเป็นกัปตันคิมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้องสองดูดีกว่ากัปตันคิมด้วยนะการป้องกันเนี่ยครับโอ้โหต้องบอกว่าการเล่นเกมรับของน้องสองยอดเยี่ยมจริงๆครับสถิติมันฟ้องครับเพื่อนๆโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของสถิตินะครับทั้งสองทีมเนาะส่วนเราจะเจาะลึกในรายละเอียดของทั้งสองกันสักนิดนึงวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเกมรับก็อย่างที่โอ๊คบอกไปนะครับทำได้ หกสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนในเรื่องของเกมรุกครับวันนี้น้องสองทำไปแปดแต้มครับเพื่อนๆถือว่าก็ยอดเยี่ยมนะคือน้องสองเนี่ยก็จะตีประมาณนี้อยู่แล้วเพื่อนๆแปดถึงสิบแต้มสิบ สิบสอง สิบสามอะไรประมาณนี้คือ feeling น้องสองเนี่ยจะหนักไปทางการเล่นเกมรับมากกว่านะครับส่วนเกมรุกโอกาสในการสำเร็จนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ น้องสองของเรานะครับก็ทำให้ฮุนไดเนี่ยกุมความได้เปรียบในเกมแรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเกมเกมนี้ครับที่ฮุนไดสามารถเอาชนะฮึงกุ๊กไปได้นะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะหัวใจจะวายขอบคุณที่ทุกคนสามารถเอาชนะได้มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆอันนี้โอเห็นด้วยครับหัวใจจะวายจริงๆครับแต่ว่าเกมเกมนี้สุดจริงๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหเกมเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเซตหนึ่งเซตสองพวกเราสู้เขาไม่ได้แต่ว่าเซตสามเซตสี่เซตห้าพวกเราก็กลับมาได้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหอย่างขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาโอ้แอดเห็นด้วยครับโอ้โหวูบวาบมาก <laughs> ในเกมนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกคุณเจ๋งมากคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฮุนไดเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้แชมป์จัดไปฮะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสุดยอดมากๆฮุนไดผู้ไม่ยอมแพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมเกมนี้มันยอดเยี่ยมมากๆฉันหัวใจจะวายและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในที่สุดพวกเราก็กลับมาได้การกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของฮุนไดคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนี้นับถือจิตใจของนักกีฬาจริงๆพวกคุณกลับมาได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสุดยอดไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงที่สุดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้ฮุนไดเล่นได้ดีมากๆฉันคิดว่าในเกมต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นเกมที่สนุกเตรียมตัวพร้อมรับกับเกมต่อไปให้ดีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำได้ดีมากๆแต่ฉันแปลกใจสองเซตแรกเราอาจจะยังจูนกันไม่ติดแต่เซตสามเซตสี่เซตห้ามันยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโมมาทำเกมได้อย่างดีคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีมากๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีนะครับแฮปปี้มากๆครับแต่ว่าหัวใจจะวายครับบอกว่าเช่นเดียวกับแฟนชาวไทยที่เชียร์กันแหละครับเพื่อนๆคือเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะแล้วพอไปดูเซตสามเนี่ยเรากลับมาได้เฮ้ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยเซตสี่กลับมาได้ลุ้นหนึ่งชนะเซตห้าโดน match point ไปแล้วแต่ก็ยังพลิกกลับมาได้ครับโอ้โหหลากหลายอารมณ์มากๆแล้วก็หัวใจจะวายมากๆครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าฮุนไดยอดเยี่ยมนะครับอย่างแรกเลยคือพิสูจน์แล้วว่าหัวจิตหัวใจเรายอดเยี่ยมเรา comeback กลับมาได้นะครับอย่างที่สองก็คือในเรื่องของความได้เปรียบในเรื่องสภาพร่างกายครับเราจะเห็นว่าเซตสามเซตสี่เซตห้าเนี่ย ทางฝั่งของฮึงกุ๊กเขาดูยุบให้เราเห็นนะครับเนื่องจากที่พวกเขาเล่นเกมมาหนักกับทางด้านของเลสปาร์คนะครับบอกว่ามันส่งผลเซตสามเซตสี่เซตห้าพอสมควรนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งก็สามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ